จริงๆแล้วเนี่ยเด็กพิเศษที่ครูต่ายดูแลเนาะจริงๆอ่ะถือว่าเขาเป็นเด็กที่มีพัฒนาการช้าเนาะบางทีคุณพ่อคุณแม่ก็จะแอสซูมว่าเขาอ่ะไม่เป็นไรหรอกจะชอบใช้วิธีการสั่งเนาะวิธีการจัดระเบียบจัดทุกอย่างบางทีลูกก็จะไม่รู้ตัวตนเลยว่าเขาทำอะไรได้ตรงนี้บางทีเราต้องหันกลับมาคิดเนาะว่าเราจะพัฒนาเด็กคนหนึ่งให้เติบโตเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์มากขึ้นตามศักยภาพของเขาอ่ะเราก็ต้องทำเหมือนกับเด็กทั่วๆไปเหมือนกันเขาก็มีตัวตนของเขาถึงแม้ว่าเขาจะเป็นเด็กล่าช้าก็ตามนะคะแต่เขาอ่ะก็ต้องการที่จะพัฒนาตัวตนเพราะบางครั้งเนี่ยครูต่ายเห็นคุณพ่อคุณแม่เวลาที่พาลูกมาฝึกอย่างเงี้ยคุณพ่อคุณแม่ก็จะวางทุกอย่างเลยเนาะแทบเด็กเนี่ยไม่ต้องคิดแล้วก็ไม่ต้องทำอะไรเลยเนาะก็คือรอให้พ่อแม่บอกเนาะรอให้พ่อแม่สั่งแล้วเขาถึงจะได้ทำถ้าอะไรที่เขาทำผิดพลาดไปพ่อแม่ก็จะมีความรู้สึกไม่พอใจหรือตำหนิเนาะยิ่งตำหนิมากเท่าไหร่เนี่ยเซลฟ์ของเด็กก็จะหายนะคะเนาะเด็กพิเศษของครูต่ายหลายๆคนน่ะเนาะแทบจะ ต้องบอกเลยว่าบางครั้งก็เห็นใจเนาะเพราะว่าคุณพ่อคุณแม่มีความรู้สึกเขาต้องการส่งเสริมพัฒนาการลูกอ่ะแต่เขาหลงลืมไปในประเด็นนี้ค่ะบางครั้งเราก็จะต้องบอกคุณพ่อคุณแม่เนาะว่าจริงๆเด็กทุกคนน่ะ self เป็นสิ่งที่สำคัญเนาะเพราะฉะนั้นคุณพ่อคุณแม่อย่าละเลยเนาะใช่เราต้องการส่งเสริมพัฒนาการแต่ว่าเราก็ต้องการส่งเสริม self ของเด็กด้วยเด็กเขาก็จะมีพัฒนาการตามวัยของเขาถึงเขาจะช้าก็ตามเนาะอย่างเด็กต้องการการตอบสนองเนาะอย่างที่เมื่อกี้อาจารย์เคกับอาจารย์พรพูดนะคะตอบสนองต้องแบบว่าตอบสนองที่ถูกต้องด้วยเนาะไม่ใช่ตามใจเนาะหลายๆครั้งเราก็คิดว่าตอบสนองคือการตามใจจริงๆไม่ใช่อะไรที่เราควรให้ทำหรืออะไรที่เราไม่ควรเราก็ต้องบอกไม่ใช่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างจะ ตามใจลูกตลอดหรือตอบสนองลูกตลอดก็ไม่ใช่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอะค่ะเวลาที่ลูกทำอะไรล้มเหลว ไม่ใช่ว่าจะคอยตำหนิลูกเนาะต้องบอกไม่เป็นไรลูกเดี๋ยวเราทำใหม่เราช่วยกันทำเด็กจะรู้สึกว่าถึงจะล้มเหลวยังไงอ่ะเขาก็ยังทำต่อไปได้ตรงนี้สำคัญนะคะเพราะหลายๆครั้งแม้กระทั่งการต่อก้อนไม้อย่างเงี้ยเนาะโอ้โหบางทีลูกต่อได้2ก้อนเนาะคุณหมอให้ต่อ2ก้อนบางทีลูกต่อเท่าไหร่ไม่ได้เนาะแม่ก็รู้สึกแบบเซลล์หายเหมือนกันเนาะยิ่งลูกยิ่งเซลล์หายใหญ่เลยนะคะเนาะเพราะว่าคุณแม่ก็จะรู้สึกหงุดหงิดเมื่อกี้ซ้อมมาแล้วจากที่บ้านทำไมต่อไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเนาะลูกยิ่งไม่อยากทำแล้วลูกก็จะเกลียดก้อนไม้ไปเลยเนาะในชีวิตเขาจะไม่อยากแตะต้องเพราะว่าเขาทำไม่ได้อะนะคะจริงๆแล้วเราก็บอกไม่เป็นไรลูกเนาะ ไม่ได้วันนี้เดี๋ยวเราก็ทำใหม่ได้ตรงนี้จะทำให้เด็กเกิดความพยายามมุ่งมั่นแล้วก็ตั้งใจที่จะพัฒนานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่จำเป็นว่าเด็กจะต้องทำสำเร็จทุกกรณีเนาะเด็กที่ไม่ประสบความสำเร็จเราก็ ช่วยเขาสนับสนุนเขาประคองความรู้สึกของเขาตรงนี้ค่ะมันจะช่วยทำให้เด็กเนี่ยแกร่งขึ้นเนาะแล้วก็มีความมุ่งมั่นพยายามที่จะฝ่าฟันอุปสรรคหรือปัญหาต่างๆเนี่ยขึ้นเข้าไปได้เรื่อยๆนะคะตรงนี้เพราะว่าอันนี้ต้องระวังเลยเนาะเพราะบางทีเนี่ยมันเป็นจุดละเอียดอ่อนเหมือนกันนะคะบางทีเราไม่ได้ตั้งใจนะที่จะทำให้เกิดความรู้สึกแบบนี้แต่ว่าบางทีด้วยสถานการณ์บางอย่างเนาะซึ่งแบบแหมเราซ้อมมาอย่างดีแล้วลูกทำไม่ได้เนี่ยเนาะมันก็รู้สึกไม่ดีเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ ตรงนี้ค่ะเราก็จะพยายามพูดกับคุณพ่อคุณแม่ว่าเรามีวิธีการพูดที่ ทำให้ความรู้สึกถูกตรงนี้ของลูกดีขึ้นเนาะจริงๆเด็กทุกคนต้องการ เป็นที่รักเนาะของคุณพ่อคุณแม่ต้องการให้คุณพ่อคุณแม่เห็นว่าเขาอะมีความสามารถเนาะแต่บางครั้งมันก็อาจจะทำไม่ได้อย่างที่พ่อแม่อยากให้ทำเสมอไปนะคะแต่ก็ต้องเห็นว่าเขามีความตั้งใจเขามีความมุ่งมั่นถึงจะไม่ประสบความสำเร็จก็ไม่เป็นไรเนาะทำวันนี้ไม่ได้พรุ่งนี้ก็ทำได้นะคะเขาก็จะแกร่งมากขึ้นเขาก็จะเขาเรียกว่าอะไรอด เขาจะรู้สึกต่อความล้มเหลวอ่ะ ทุกคนมันต้องมีความล้มเหลวเนาะแต่เขาจะรู้สึกอดทนกับความล้มเหลวแล้วพยายามที่จะก้าวข้ามผ่านมันไปให้ได้อะค่ะตรงนี้นะคะค่ะ